อันนี้จะมา recheck อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่จะจัดส่งวันนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่สอง เหมือนเดิมเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน พลาสติกพวกนี้แล้วกระดาษที่หุ้มอะคริลิกแกะแกะออกได้หมดเลยครับ ต้องแกะนะครับตรงนี้ เพราะผมเห็นบางคนไม่แกะมันดูไฟไม่ได้ สำคัญสำหรับเครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สคือ การดูไฟ ลืมให้ดู ถาดสูตร อันนี้สูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ ที่จะส่งให้ ดูรายละเอียดของงานประกอบครับ ทางเครื่องใช้วัสดุฟู้ดเกรดทั้งหมดครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน เหล็กจะไม่ใช้เด็ดขาดสำหรับการทำอาหารครับ เพราะมีปัญหาเรื่องสนิม เพราะว่า คั่วป๊อปคอร์นเราอยู่กับความชื้น อยู่กับความชื้น อยู่กับอาหาร ยังไงสนิมก็ขึ้นแน่นอน หลีกเลี่ยงการใช้เหล็กครับ การทำงาน อันนี้ สายไฟบ้านครับ เสียบโดยตรงได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ ถ้าจะใช้มีสายตัวนี้เพิ่มให้ครับ เวลาใช้งานก็แค่เสียบเข้าไป โดยปกติถ้าไม่ใช้ก็คือดึงออกเก็บสาย เสียบตามสีตามขั้วแดงขั้วบวกดำขั้วลบ มาที่แบตเตอรี่ก็คือคีบตามสีตามขั้วครับ ห้ามสลับเด็ดขาดแบตเตอรี่ถ้าสลับช็อตทันที การทำงานนะครับ เคาะมาขวามือตัวนี้สวิตช์เห็นไหมครับ กดมาที่ทางขวา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตามตัวเลข เปิดควบคุมความเร็ว มาให้ตรงกันตามจุด mark อันนี้คือการกวนรอบที่เหมาะสมในการทำ ใบพัดกวนนิ่งครับ มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาทางซ้ายมือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตัวนี้คือแบตเตอรี่ครับดู แบตเตอรี่ถ้า เราไม่เสียบปลั๊ก ก็ยังทำงานเห็นไหมครับ โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้มอใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำครับ เป็นระบบไฟ ชุดมอเตอร์ตัวนี้ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้เลย หรือว่าส่งมาเคลมได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งเซตนี้ล้างน้ำได้เลย หม้อยกแล้วก็ดึง ล้างเหมือนภาชนะทั่วไป ถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ไม่มีปัญหา สแตนเลส ขัดได้อยู่แล้วครับ เนื้อแข็ง แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กันเนยกระเด็นใส่ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้จะมีบอกครับว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง เลือกให้ถูกนะครับ แรงดันสูงใช้ไม่ได้เด็ดขาด เวลาแกะเครื่องมาแล้ว วางหม้อเซต วางมอเตอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ดูระดับหัวแก๊สว่าหัวแก๊สกับก้นหม้อว่าได้ระดับหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็คือตัวนี้สามารถปรับบิดเอียงได้นิดหน่อยครับ เพราะว่าเวลาเราขนส่งอาจมีการไปโดนมันอาจจะมีการขยับได้บ้าง ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหมครับ สุดคือแบบนี้เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราโดนได้ มันขยับได้ เปิดสุดแบบนี้แล้วค่อยเริ่มใช้งาน กดแล้วก็บิด ไฟจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเปลี่ยนครับ เราสังเกตเองได้เลย เซตให้เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ก่อนค่อยเริ่มใช้งาน ความแรงไฟในการใช้งาน ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ เน้นว่าไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ แต่ไม่ขึ้นโอบข้างหม้อนะครับ ถ้าโอบข้างหม้อจะทำให้คั่วไปสัก สี่ห้า หม้อเนี่ย จะเริ่มมีเขม่าที่ข้างหม้อแล้ว เพราะว่าไฟมันขึ้นไปไหม้ด้านข้าง เอาแค่เต็มก้นหม้อพอ โอเคครับ